ดวงชะตาวาสนาฟ้ากำหนด สิ่งดีๆก็ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว คลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่อง ดวงชะตาไม่เคยดีเลย ไม่เคยถูกหวยเลย ไม่เคยเฮงกับเขาเลย เห็นเขาเฮงเราก็เฉียดตลอด เกิดอะไรขึ้นกับชะตาชีวิตของเรา พลิกชะตาชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี สี่สิ่งสี่อย่าง สี่ชะตาต้องลองทำ ลองดูครับ ว่าจะดีไม่ดี ถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้เสียอะไรนี่ แต่บอกได้เลยนะครับ คลิปนี้เราไม่ได้มาพูดถึง ทำแบบกันแบบโดยปกติ สวดมนต์ ไหว้พระ นั่งกรรมฐาน ทำบุญตักบาตร อันนั้น ท่านท่านก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ แต่สี่สิ่งสี่อย่างนี้ เรามารับฟังกัน ว่ามีอะไรบ้าง ฟังเป็นสนุกสนุก ฟังเป็นการเสริมดวงชะตาได้ทั้งนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากตำรา และมาจากประสบการณ์ของแต่ละบุคคล นำมารวบรวมกันอยู่ในสี่อย่างนี้ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าควรจะทำตัวอย่างไร ให้เราเฮง ให้เรารวย ให้เราปัง มันมีวิธีอยู่ มันมีวิธีอยู่ แต่บางคนแค่เส้นผมบังภูเขา ท่านอาจจะไม่รู้ว่าประเทศไทยคือสุดยอดศูนย์รวมวิชาต่างๆหลายแขนง ต่างประเทศต้องเดินทางมาไกล เพื่อมาหาวิชา มาหาวัตถุมงคล มา มาหาของดีจากเมืองไทย ท่านเคยเห็นดาราเดินทางมาสักไหม อย่างแรกเราพูดถึงเรื่องสักยันต์ก่อนครับ อย่างแรก ชะตาจะรวย จะถูกหวย จะเฮง จะปัง เกี่ยวกับเลขยันต์ ฟังดูแล้วบางคนอาจจะไม่เชื่อ แต่บอกได้เลยครับ เลขยันต์นี้มีครูบาอาจารย์หลายท่าน เสกลงอักขระครอบครูให้ บุคคลคนนั้นร่ำรวยมานับต่อนับแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ก็เป็นอีกหนึ่งแขนง บอกได้เลยว่าอยู่หนึ่งในสี่นี้ หนึ่งอย่างหนึ่งชะตา ต้องลอง แต่บางคนกลัวเจ็บ หรือว่าไม่ชอบมีลายอะไรบนตัวนะ ก็ใช้พระเครื่องแทนได้ มีพระเครื่องสายยานนี้ หนุมานแปดกร นารายณ์พลิกแผ่นดิน บางคนอาจจะเจอเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวแปลกๆ แน่นอนครับ ก็สรรหาวิธีหาสารพัด รู้สึกว่าดวงชะตามันไม่เฮงเลย ไม่ปังเลย ไม่รุ่งโรจน์เลย ท่านรู้จักยันกรอบเพชรกันไหมครับ ยันกรอบเพชรนี่รวมหลายแขนงอยู่ในหนึ่งยัน หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ครูบาอาจารย์ที่ผู้คนนับถือกันมากๆ ยันกรอบเพชรนี่ครอบจักรวาล แตกออกมาเป็นหลายแขนง ถ้าให้แยกออกมาแต่ละยันว่ามีพุทธคุณอะไรบ้าง จะไล่มาทีละข้อเลย นะครับ แต่ว่าของหลวงพ่อนี่สุดยอดคือครอบจักรวาล ภูตผีปีศาจ สิ่งเร้นลับต่างๆ ยันกรอบเพชรเอาอยู่หมด แต่เราก็มาพูดถึงเรื่อง เรื่องถูกหวย เรื่องร่ำรวยนะครับ อยู่ในยันนี่แหละ บอกให้ แต่ในยัน ในยันกรอบเพชรมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ ยันนารายณ์ขว้างจักร อยู่ในยันกรอบเพชรนี่แหละครับ พระสัมสัมวิสเทพะ หรือเรียกกันอีกอย่าง นารายณ์ตึงไตรภพ หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วเขากล่าวไว้ว่า ลูกศิษย์ท่านโดนกันเยอะ มีปัญหากันเยอะ ท่านก็เลยทำนารายณ์ตึงไตรภพขึ้นมา ตะกรุดนารายณ์ตึงไตรภพ เอาไว้ป้องกันเรื่องราวต่างๆเร้นลับ แล้วพอมีเรื่องเร้นลับออกไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ก็จะมีโชคลาภ มีเงินทอง มีวาสนา คนไม่เคยถูกหวยเลย โดนอะไรบางอย่างมันกดทับเอาไว้ จะถูกหวยไหมล่ะครับ ถูกหวยร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ชะตาจะพลิก จากร้ายกลายเป็นดี เหมือนกับยัน นารายณ์พลิกแผ่นดิน พลิกจากร้ายกลายเป็นดี จากรวย ก็จะยิ่งรวย เพราะว่าจากร้ายนะ คนรวยก็ต้องมีเรื่องร้ายเช่นเดียวกันนะ อย่าไปคิดว่าเฉพาะว่าต้องคนไม่มี ต้องมีเรื่องร้าย ทุกคนในโลกนี้ต้องมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นคนดีแค่ไหน คนเก่งแค่ไหน นะครับ หลวงปู่ท่านว่าไปเช่นนั้น หาความสุขได้ยาก เขาบอกไว้เลย แต่ว่า เราก็ต้องรู้วิธีใช้สติปัญญาของเราอยู่ให้เป็น เขาเรียกว่าอยู่ให้เป็นครับ ท่านต้องอยู่ให้เป็น ท่านต้องมีของดีพกติดตัว บางคนไม่เชื่อเลย ก็แล้วแต่ท่าน แต่บอกไว้เลยว่าเรื่องพวกนี้ครูบาอาจารย์ท่านมอบทิ้งเอาไว้ เพราะว่าท่านเมตตาสงสารพวกเรา ก็หากันมานะครับ แล้วจะมีเกณฑ์ถูกหวย หมอซันเชื่ออย่างนั้นใช้วิจารณญาณ จะร่ำรวย พลิกจากร้ายเป็นดี นะครับ คนเราเคยได้ยินไหมครับ เก่งอย่างเดียวไม่พอ เก่งนะ คนเก่งนะ แต่คนอีกคนหนึ่งไม่เก่งเลย แต่เฮง บอกแล้วไงครับ เก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องเฮงด้วย แล้วเฮงยังไง ไม่มีใครเขาบอกหรอก มีหมอซันเนี่ยมานั่งบอก นะครับ มานั่งบอก บอกว่าตรงนี้มันมีสี่อย่างที่ดี ก็จะมาบอกให้ฟังเป็นธรรมทาน จะจริงไม่จริง ใช้วิจารณญาณ แต่ท่านเป็นชาวพุทธอยู่แล้ว เป็นคนไทย ก็น่าจะเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูข้อต่อไป ข้อที่สอง อย่างที่สองคือการแผ่บุญ บางคนอาจจะบอกว่าใครก็รู้นะครับ เรื่องการแผ่บุญนะครับ แต่ว่าหมอซันมาย้ำให้ฟังนะครับ เรื่องการแผ่บุญทำให้ท่านเข้าใจมากขึ้น หมอซันพูดไปตามตำรา ดวงชะตาฟ้ากำหนดเอาไว้แล้ว การแผ่บุญเป็นเรื่องไม่ธรรมดา ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น การแผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร คุณจะบอกว่าคนอย่างนี้ฉันไม่มีทางแผ่บุญให้หรอก คนอย่างนู้นฉันไม่มีทางแผ่บุญให้มันหรอก เราต้องแยกกันให้ถูกก่อนนะครับ เจ้ากรรมนายเวรกับศัตรู คนละคนกันนะครับ แน่นอนครับ ศัตรูอย่าแผ่บุญให้เขานะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะ ของครูบาอาจารย์ที่การแผ่บุญให้ศัตรูจะได้กลับร้ายกลายเป็นดีมาเป็นมิตรกัน แต่ว่าถ้าบางคนรับไม่ได้ก็ไม่ต้องแผ่นะครับ ศัตรูทำกับเราไว้เยอะนะครับ แต่ว่าต่างคนต่างอยู่ แต่ว่าเราก็ไม่อยาก มันทำให้เรารู้สึกเสียความรู้สึก ก็ไม่ต้องแผ่ครับ อย่าไปแผ่นะครับ มีครูบาอาจารย์บางท่านก็ว่าไว้ว่าอย่าแผ่ ถ้าเป็นศัตรูไม่ต้องแผ่ แต่ย้ำก่อนว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่ศัตรู เจ้ากรรมนายเวรแปลว่าอะไรครับ ท่านเคยไปทำอะไรไว้กับเขา ท่านเคยพลาดพลั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี อย่างเช่นอะไรครับ ไม่ตั้งใจก็ดี เดินไปก็ไปพังของเขา ไปเตะ พังข้าวของโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ อาจจะเป็นของที่ของเขารัก ก็ถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรแล้วนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่านั่นคืออะไรนะครับ แต่ว่าไปพัง ไปทำลายนะครับ ไปฉี่รถ ก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรได้แล้ว ในอดีตชาติถึงปัจจุบันก็เป็นไปได้ทั้งนั้น มีทุกสิ่งทุกอย่าง เราไปทำเขา เพราะฉะนั้นเราแผ่ให้บุญให้เขา แผ่บุญให้เขาเลยครับ เขาไม่ใช่ศัตรูเรา เราแผ่บุญให้เขา เราทำโดยที่เราไม่ตั้งใจ หรือว่าเคยทำที่ตั้งใจ แต่ไม่ใช่ศัตรูครับต้องแยกกันนะศัตรูก็คือศัตรูเจ้ากรรมนายเวรคือเจ้ากรรมนายเวร นะครับตำราว่าไว้เช่นนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราแผ่บุญเรื่อยๆนะครับจะเกิดอะไรขึ้น บุญกุศลจะหนุนนำให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดี ทำให้เขามีความสุข แล้วจากร้ายก็จะกลายเป็นดี จากคนที่ไม่เคยถูกหวยเลย ก็จะเริ่มถูกหวย ลองสังเกตให้ดูดีๆนะ สังเกตให้ดีนะต้องแยกนะ นะครับศัตรูคือศัตรูนะครับผมบางคนแผ่ด่า แผ่บุญด่านะครับศัตรูก็อ่าโอเคนะครับมันก็ยิ่งกลับทำให้แย่ลง นะครับศัตรูมันยิ่งข่มเราใหญ่โอ้โหมันได้รับบุญแล้วเนี่ย นะมันรับได้รับบุญเต็มที่เลยศัตรูนะครับมันยิ่งมาทำร้ายเรานะครับเราก็แผ่บุญให้มัน นะครับ เพราะฉะนั้นศัตรู ในตำราเขากล่าวไว้ว่า ไม่ควรแผ่บุญให้ศัตรู แต่จริงไม่จริงไม่รู้ใช้วิจารณญาณ ไม่ขอรับประกันตรงนี้ นะครับเพราะว่าเป็นตำรา เพราะว่าหลายตำราก็ว่าไว้ไม่เหมือนกันแต่หมอซันเชื่อในตำราแบบนี้ ไม่ควรนะครับ ถ้าท่านติดตามหมอซันก็ควรคิดแบบนี้เนาะไม่ควรอย่าพึ่งเลย นะครับค่อยเป็นให้มันดีขึ้นก่อน นะครับแล้วค่อยว่ากันนะครับนอกจากเราสบายแล้ว รวยแล้วอ้าวแผลมันหน่อยไหม มันลำบากเหลือเกิน นะครับถึงแม้มันเป็นศัตรูเราเราก็แผ่ให้มันไป นะครับแต่ว่าแผ่ให้เจ้ากรรมนายเวร จะส่งผลให้แก่ตัวท่าน บางคนบอกโอ้โหเจ้ากรรมนายเวรศัตรูเราเปล่าวะ แผ่มันดิ นะครับไม่เอาไม่แผ่มันหรอกนะครับไม่ใช่ครับเจ้ากรรมนายเวร ไม่ใช่ศัตรูเรา เราแผ่ให้เขาเลย เราเป็นผู้กระทำใส่เขา นะครับเราเจ้ากรรมนายเวรแปลว่าคุณไปทำเขาไม่ใช่เขามาทำคุณ นะครับเพราะฉะนั้นแผ่ให้เขาไปเขาจะได้ใจเย็นแล้วไปสู่ภพภูมิที่ดี ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับแยกกรรมว่าศัตรูกับเจ้ากรรมนายเวรให้ดีนะครับคุณไปทำไว้นะครับแต่หมอซันย้ำก่อน เอามาจากตำรานะครับ บางทีอาจจะมี บางเรื่องที่มันขัดแย้งกันฟังดูแล้วมันใช่หรือไม่ใช่มันบ่งบอกกันไม่ได้จริงๆแต่ว่าตำราว่าไว้เช่นนี้เราก็พูดไปตามเช่นนี้มาดูข้อต่อไป ข้อที่สาม ข้อที่สามยังไม่พ้นเรื่องวัตถุมงคลนะ ตรงนี้มันเป็นเรื่องสำคัญ บอกได้เลยครับมันสำคัญนะครับก็เลยให้อยู่ในข้อที่สาม เรื่องปลัดขิก นะครับบางคนบอกว่าเอาอีกแล้ว เรื่องพวกนี้อีกแล้วเป็นคนไม่เชื่อไง แต่ท่านหมอซันก็งงเหมือนกัน ว่าถ้าไม่เชื่อเรื่องพวกนี้แล้วมาฟังเรื่องพวก สายดูดวงทำไมมีคนคอมเมนต์ไม่เชื่อแล้วยังมาดูนะหมอซันก็งงว่าดูทำไมนะครับก็คุณไม่เชื่อคุณก็ยังอย่าฟัง นะครับแต่เราเป็นสายเดียวกันนะ นะครับหมอซันเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องวัตถุมงคล นะครับใครไม่เชื่ออย่าฟังนะครับเพราะว่าท่านยังไม่เชื่อเรื่องพวกนี้แล้วท่านมาดูดวงทำไมนะครับแปลว่าท่านไม่เชื่อเรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกนี้เลยก็อย่าเชื่อนะครับเราไม่ได้ห้ามใจไม่ห้ามไม่ได้ห้ามใจกัน นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านเชื่อ เรื่องวัตถุมงคลเสริมดวงชะตาชีวิต นะครับถ้าท่านเชื่อ เรื่องการถูกหวยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แปลว่าเรื่องพวกนี้มีจริง นะครับการที่หลวงปู่ท่านปลุกเสกขึ้นมาเนี่ยมีจริงนะครับท่านบางคนเข้าใจไงมีพิมพ์คอมเมนต์มานะ บอกว่า เฮ้ย ไม่เชื่อหรอกเชื่อตัวเราเอง โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรนะครับตัวเปล่าเล่าเปลือย มีตัวตัวเองไงนะครับไม่มีครูบาอาจารย์ นะครับ คนแบบนี้น่าสงสารแต่ว่าเราห้ามกันไม่ได้ไม่เชื่อก็อย่าฟังนะครับผมแต่เรามาพูดคนที่เชื่อดีกว่าคนประเภทนั้นช่างเขานะครับไม่เชื่อแล้วมาฟังทำไมหมอซันก็งงเหมือนกัน นะครับแล้วก็ไม่รู้จะอธิบายไปเพื่ออะไรนะครับท่านเคยได้ยินไหมอธิบายตาย ก็เสียเวลาเปล่า หลวงปู่บอกว่าคนไหนอนุเคราะห์ได้ก็อนุเคราะห์ไปคนไหนอนุเคราะห์ไม่ได้ก็อย่าอนุเคราะห์นะครับเสียเวลาเปล่า นะครับ บอกได้เลยว่าปลัดขิกไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ถูกหวยกันมามากแล้ว เฮงกันมามากแล้วพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดีกันมามากแล้ว เลือกให้ดีครูบาอาจารย์เก่าๆมีนะครับใส่แล้วรู้สึกเกิดขึ้นทันทีกันงูได้ กันเขี้ยวขอได้ กันเรื่องร้ายๆได้สิ่งเร้นลับสายมูเตลูกันได้ นะครับ ปลัดขิกมีหลายเนื้อนะครับยิ่งเป็นเนื้อไม้ท่านก็รู้กันอยู่แล้วนะถ้าท่านเป็นอยู่ในสายมูเตลูนะฟังคลิปเรื่องพวกนี้นะ เรื่องเนื้อไม้นี่สำคัญอย่างมากนะครับท่านเคยได้ยินไม้ขนุนไม้งิ้ว นะครับไม้เขยตายนะครับเป็นไม้อาถรรพ์ทั้งนั้น นะครับถ้าท่านเชื่อเรื่องพวกนี้นะบอกได้เลย ปลัดขิกสุดยอด พลิกชะตากลับร้ายกลายเป็นดีถ้าท่านไม่เคยถูกหวยเลยพบปลัดขิกติดตัวลองดูสิ ถ้าท่านจะเคยไปเห็นพวกแบบสถานรื่นรมย์ นะครับหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวในสมัยโบราณนะสมัยโบราณนะเขาจะนำหรือที่ค้าขายนะเขาจะนำปลัดขิกมาวางเอาไว้ เสริมอะไรบ้างครับ เสริมทางด้านเรื่องโชคทางด้านเรื่องความรัก เสริมเสริมทางด้านเรื่องเมตตามหานิยม เสริมทางด้านเรื่องค้าขายแม่ค้าก็มาวางกัน ถูกหวยกันบ้างเฮงกันบ้าง สมัยก่อนหลวงปู่นะครับ หลวงปู่เมฆ นะครับท่านเวลาจะแจกท่านนะหยิบเป็นกำเลย นะครับให้ นะครับให้ชาวบ้านให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับเพื่อไว้ป้องกันงูนะครับงูสมัยก่อนชุกชุม นะครับมีหลายสายหลวงพ่อยิหลวงปู่อี นะครับหลวงพ่ออี ชลบุรีเนาะโอ้โหสายสุดยอด หลวงปู่อีสุดยอดมากครับ นะครับหลวงปู่กาหลงก็มีนะครับหลวงปู่กาหลง ปลัดขิกนะครับสุดยอด ประสบการณ์แน่นๆบอกไว้เลยนะครับมีมาแน่นอน พบเองมากับตัวแล้ว บอกได้เลยพูดอย่างนี้เลย นะครับพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะครับป้องกันเรื่องราวลี้ลับ นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแน่นอนนะครับพบปลัดขิกไว้เถอะ เข้าใจกันง่ายๆพูดกันแค่นี้ นะครับสิ่งดีๆบังเกิดแน่ทั้งกันทั้งแก้ทั้งสารพัดครอบจักรวาลสุดยอดกันงูกันตะขาบนะครับเขาเชื่อว่าอย่างนั้นนะใช้วิจารณญาณนะ นะครับใช้วิจารณญาณนะนะครับแต่ถ้าท่านมาสายมูเตลูท่านก็ควรที่จะเชื่อนะ ไม่เชื่อได้ยังไงอ่ะไม่งั้นอย่ามาอย่ามาสายมูนะครับผมจะมาสายมูนะครับมีบางคนพิมพ์มาสายพิมพ์มาบอกไม่เชื่อนะครับเชื่อมั่นในตัวเองหมอซันก็งงว่าไม่เชื่อมั่นในตัวเอง <laughs> เชื่อมั่นก็คือไม่ไหว้พระไม่ทำอะไรเลยเชื่อมั่นตัวเองไหว้ตัวเองแล้วกันยกมือไหว้กราบตัวเองกราบยังไง <laughs> ไม่รู้จะกราบยังไงนะครับเชื่อมั่นในตัวเอง นะครับผม นะมาดูข้อต่อไปข้อสี่ ข้อที่สี่นะครับจริงๆหมอซันจะให้ข้อสี่เป็นตรงที่ เกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลอีกแต่เดี๋ยวเดี๋ยววัตถุมงคลจะเยอะไปนะครับเพราะว่าคือสุดยอด ครูบาอาจารย์ท่านมอบไว้ให้แล้วไงนะครับแต่เราข้อที่สี่ขอเป็นเรื่อง การปรับตำแหน่งฮวงจุ้ย การปรับตำแหน่งฮวงจุ้ยนี้สำคัญเช่นเดียวกันบอกได้เลย นะครับผม สำคัญเช่นเดียวกันสำคัญเป็นอย่างยิ่ง การปรับตำแหน่งฮวงจุ้ยให้บ้านอยู่ในตำแหน่งที่ดี ท่านลองสังเกตดูนะถ้าท่าน ที่นอนท่านยังไม่เป็นหลักแหล่ง ยังไม่มั่นคงเลย ชะตาชีวิตคุณจะเจอแต่คนที่ไม่มั่นคงเข้ามาในชะตาชีวิต คุณจะเจอแต่คนที่ทำให้ชะตาชีวิตแล้วมันแบบไม่ราบรื่นไม่มีคนคอยสนับสนุนไม่มีคนคอยค้ำจุนคุณ เพราะฉะนั้นเรื่องการจัดตำแหน่งฮวงจุ้ยนี่โคตรสำคัญนะครับพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดีเลยนะครับ ถูกหวยก็สำคัญตรงนี้แหละ บ้านจัดให้เรียบร้อยสะอาดเรียบร้อย มันก็จะดีมันก็จะเฮงมันก็จะปังบางคนอาจจะบอกว่าฉันจัดมาทั่วบ้านครับ มันต้องดูให้ดีนะครับเอาง่ายๆนะครับสะอาดตาเป็นใช้ได้ เราบังคับ กฎที่เราไม่รู้ไม่ได้หรอกนะครับบางคนต้อง ถ้าจ้างได้จ้างซินแสได้ก็ดีเนาะนะครับมาดู นะครับว่าทำไงครั้งหนึ่งก็สบายใจแล้ว แต่ว่า ถ้าจ้างไม่ได้ นะครับทำไง ก็ทำให้มันสะอาด ทำให้มันสะอาดมันเป็นใช้ได้แล้ว ทำให้มันสบายใจนะครับของเสียบางอย่างที่ไม่จำเป็นเราก็เอาไปทิ้ง นะครับทำให้บ้านอยู่ให้มันสบายใจนะครับให้มันสะอาด ไม่อับไม่เหม็นไม่ชื้นไม่สกปรกนี่แหละครับคือจะพลิกดวงชะตาชีวิตเราได้ จากร้ายก็กลายเป็นดีข้อสี่เนาะ จะประสบความสำเร็จแน่นอนครับผม โอเคครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ